มาพี่วัดรอบ
ครับ
ยิ่งจัดยิ่งจัดยิ่งใหญ่เนาะรอบนี้ก็ย้ายมาบน
ก็ โชว์ดีซีเลยเพราะว่าวันนี้คิดว่าฝนน่าจะตกก็เลยเปลี่ยนใจอยากจะเอาใจแฟนๆ
บนฮอเลย ค่ะ
ที่ยังสนุกกันต่อนะครับวันนี้ก็จัดเป็นวันแรกก็ต่อเนื่องจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ สี่ วันเต็มๆกระแสดีครับแล้วก็น้องตั้งใจน้องเปลี่ยนเพลงหมดเลยแล้วก็ทุกวันนะครับที่ดู
กระแสตอบรับมันดีใช่ไหมล่ะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็ไม่ใช่เพลงเดิมเพราะฉะนั้นน้องๆซ้อมกัน
ค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบ เพลงนะครับวันนี้ช่วงของน้องก็ยาวๆเลยครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งเต็มๆนะฮะก็ร้องกันหลายคนครับก็น่าน่าจะเป็นเรื่องที่แบบทุกคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยจะได้แบบว้าวกันฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ละวันนี้จะเหมือนกันไหมครับการโชว์
นอกเหนือจากเพลงที่แบบว่าเพลงมาใหม่ๆแล้วพี่ณวัฒน์จะมีโชว์อะไรไหมเพราะว่าคราวที่แล้วก็มีโชว์สลิงด้วยนะ
อ๋อก็เที่ยวนี้ก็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 ยังมีริเกเข้ามาด้วย
เออ
ค่ะ
นะครับอย่างวันพรุ่งนี้ก็มีสอนรามน้ำเพชร
อ๋อ
นะฮะมา X กับเราอีกหนึ่งคนแล้วก็มีคนที่ติดต่อมาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อีกเดี๋ยวรอดูนะฮะแต่ละวันก็จะมีเซอร์ไพรส์อย่างวันนี้ก็จะมี หลายๆคนที่เป็นมิสแกรนด์เหมือนกันไม่น่าเชื่อว่าจะร้องเพลงได้
ค่ะ
นะครับเราก็ไปพิสูจน์กันว่าตกลงเขาร้องหรือเขาท่องนะฮะ
โอ้ย
นะก็จะมีก็จะมีอะไรนะฮะก็จะมีชาลอตร้องอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะมีชมชมพูร้องอ่าก็จะมีอีกคนหนึ่งครับ
ค่ะ อ่าชมพูด้วย
พี่วัดค่ะถามถามถึงความรู้สึกสักนิดนึงเมื่อวานสร้างปรากฏการณ์ห้างแตก
ห้างแตกพี่วัด
ครับผมก็
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจจริงๆนะครับเพราะว่าเราทำมาสิบปีถูกไหมฮะเราก็มีความรู้สึกว่ากว่าที่จะเปิดใจกันแล้วก็กว่าที่จะมีคนติดตามได้ขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเมื่อวานนี้พาน้องๆออกไปปั๊บก็รู้สึกตกใจเหมือนกันตอนตอนแรกเนี่ยเราดูในโซเชียลแล้วเยอะแล้วเราคิดว่าเราเยอะพอสมควรแต่ว่าปรากฏว่าพอออกไปปั๊บมันเยอะเกินคาดต้องขอบคุณจริงๆและขอบคุณลูกค้าทุกๆคนด้วยจากปรากฏการณ์เมื่อคืนนี้เมื่อเช้างานเข้า
ค่ะ ค่ะ
สามสี่ งานฮะ
โอ้
นะฮะตอนนี้ก็เลยต้องพยายามแบบไกล่เกลี่ยกันว่าเออเราจะทำได้แค่ไหนแล้วก็อาจจะต้องแบบอยู่ในเรทประมาณไหนไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะทำงานหนักเกินซึ่งวันนี้ต้องยอมรับว่าอิงฟ้าเหนื่อยมากตอนนี้เหนื่อยตอนนี้เหนื่อยครับแต่ว่าเมื่อสักครู่ก็
ค่ะ
ไปงานนอกมาประมาณสองงานแล้วก็ตอนนี้ก็ซ้อมซ้อมได้ก็มีพลังอยู่ครับ
ค่ะ พี่วัดอิงฟ้าทำเงินไปแล้วเท่าไหร่คะทุกคนทุกคนอยากรู้คร่าว
เอาเอา เอาเอาจริงๆนะครับเอาเอาตอบได้ครับเพราะบริษัทเราตรงไปตรงมาตอนนี้เนี่ยประมาณจะยี่สิบล้านประมาณนี้ยี่สิบล้าน
ๆค่ะ เฉพาะ
คนเดียวครับก็คนเดียวอาจจะมีอาจจะมีชาลอตมาผสมนิดหน่อยเพราะบางแพ็คเนี่ยก็มีชาลอตผสมด้วย
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ยังรับได้อยู่แล้วก็มีละครติดต่อมาแต่ว่าเสียดายที่คิวไม่ได้เลย นะฮะจะเปิดกล้องกรกฎาคมซึ่งเราก็อยากเล่นนะฮะ แต่ว่าดูจากคิวงานแล้วไม่ได้เลยซึ่งจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ของอิงฟ้าก็คือมิสแกรนด์คอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวนะครับจะมีวันที่หกสิงหาคมรอบเดียวนะติดตามความคืบหน้าและการจองบัตรได้นะครับเฉพาะนะครับอิงฟ้าเป็นเป็น
โอ้
main singer นะครับก็คือสองชั่วโมงครึ่งเต็มๆจะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวที่เราจะซุ่ม
ค่ะ
ซุ่มซ้อมกับวงดนตรีเราจะร้องสดแล้วก็แดนเซอร์ทีมใหม่ไม่เกี่ยวกับหมอลำนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
จะเป็นคอนเสิร์ตแบบจ๋าๆ เค เค ป๊อปนิดๆนะฮะน่ารักน่ารักตามสไตล์ของอิงฟ้าคือ
อืม ค่ะ
ร้องเพราะเต้นเก่งและดูแมนๆบางบางเพลงครับ
อืมพี่ว่าจะทำเงินให้น้องได้ถึงทะลุร้อยล้านจริงๆใช่ไหม
ก็ผมเวลาผมพูดอะไรไปส่วนมากผมก็ไม่รู้ตัวเองนะ <coughs> เขาบอกปากผมค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คิดว่าปีนี้เป็นปีทองของน้องและก็ของแกรนด์
ค่ะ
นะครับก็คิดว่าน่าจะถึงนะครับดูจากการติดต่อมาก็ก็น่าจะถึงแล้วก็
อืม
ค่อนข้างที่จะเร็วและกระแสก็ยังไปได้เรื่อยๆครับ
ค่ะ
พี่วัดแล้วแพ็คแพ็คคู่เนี่ย ขนาดนี้ทำให้พี่วัดที่แบบมีแผนว่าอยากจะสร้างซีรีส์วายเลยไหมคะ
สร้างครับก็คือได้เขียนพล็อตเรื่องไว้แล้วพูดตรงๆนะฮะเพียงแค่ว่าอยากจะหาทีมที่เก่งจริงๆ
อ่าซีรีส์วาย ครับ
อืม
อยากทำบ้างไหมฮะถ้ามีทีมแนะนำได้นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลัง interview ทีมอยู่ซึ่งจะเป็นทีมที่ match กับเราก็คือพูดตรงๆอยากได้เด็กเด็กรุ่นใหม่อยาก
อืม
ครับ
ได้คนที่สามารถมองมุมกล้องแบบใหม่ๆและเป็นเรียลิตี้มากขึ้นก็คือไม่ fake จนเกินไป
ครับ
นะแต่พล็อตเรื่องก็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 ดีอยู่นะครับเพราะว่าพล็อตเรื่องก็นั่งคิดกันนะครับว่านางงามก็ไม่ควรจะเล่นเฉพาะความเป็นนางงามก็จะเล่นในมุมอื่นมากกว่าครับก็คิดว่าถ้าตามกำหนดการก็อยากให้เสร็จก่อนที่น้องจะไปแกรนด์อินเตอร์แต่ไม่รู้จะทันไหมนะฮะกะ
อ่า โห มันไวมากเลยนะพี่
กะทำแค่แปดตอนนะ
พี่
หรือถ้าเกิดแปดตอนไม่ทันทำสองตอนดีไหม
โอ้โห
ทำน้อยๆทำไม่ถึงสิบอะไรอย่างเงี้ยก็รออยู่เผื่อใครอยากร่วมงานด้วยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชวนเล่นๆนะ
อ่า เอาจริงเอาจริง
น้องๆทุกคนทีมงานด้วยพี่ๆนักข่าวน้องนักข่าวด้วยถ้าใครคิดว่าตัวเองมีฝันและอยากร่วมงานเป็นโปรเจกต์กับเราก็สามารถติดต่อได้โดยตรงเลย
ครับ อ่า
อืม
นะฮะเจอที่ไหนก็เรียกได้เลยแล้วขออนุญาตคุยกันว่าเออมีความสามารถจริงๆด้านไหนโดยเฉพาะด้านตัดต่อและการวางมุมกล้อง
อืม
อยากได้แบบนั้นครับ
พี่ว่าอาจจะมีคู่อื่นมาเสริมอิงฟ้าไหมคะตัดต่ออย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับเอาจริงๆน้องก็ไปได้ยาวๆส่วนคู่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือ <coughs> น้ำเพชรกับใบเตย
ใช่
นะครับซึ่งก็ทำหน้าที่พิธีกรได้
ครับ
อืม
ดีแล้วก็เซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าเขาก็มีงานพิธีกรติดต่อมาอีกประมาณ ห้าหก งาน
ว้าว
ก็ถือว่าดีนะครับอนาคตน้องค่อนข้างดีแล้วก็พูดกันตรงไปตรงมาน้องมีราคา
อืม
มาไม่ใช่รับแบบราคาปกติด้วยนะครับอ่าก็ก็ถือว่าดีใจกับน้องอย่างเมื่อเมื่อวานน้องก็รับหกหลัก
โอ
นะฮะก็ถือว่าโอเคนะฮะน้องน้องได้อยู่ฮะน้อง
้ ครับ
ค่อนข้างที่จะเฟมัสเลยทีเดียว
คือจริงๆแล้วผมก็แบบขนลุกเพราะว่าก่อนออกไปเราก็อยู่ในห้องเตรียมตัวกันเนี่ย
ครับ
เราก็บอกอ่ะทำให้พี่ดูหน่อยสิเขาก็ทำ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 เออเราก็ก็ดีแต่ว่า บอกว่าให้น้องค่อยๆพูดพูดคำชัด
อืม
อย่าเร่งตัวเองเร่งตัวเองปั๊บมันจะควบกล้ำหายมันจะไม่น่าฟังน้องก็ไปปรับตรงนี้ปั๊บออกมาเป๊ะเลย
อืม
โดยเฉพาะจริตที่น้องมีมาแต่เกิดก็คือจริตการการกวนกัน
<laughs> ครับ
มันเป็นจริตที่เรียนกันยากเพราะฉะนั้นน้องเอาตรงนี้มาใส่ความแม่น
อืม
มันก็เลยกลายเป็นน่ารักตลอดนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ ผมว่าน่าจะมีอนาคตดีน่าจะมีอนาคตดีถ้าข่าวบันเทิงนะครับได้พิธีกรแบบแบบนี้เป๊ะๆในการรายงานผมว่ามันแน่นอนผมมองไปถึงแบบนั้นเลยฮะ
อืม ค่ะพี่พี่ว่าผมถามถึงเรื่อง
สัญญาของอิงฟ้าไปถึงไหนแล้วครับ
สัญญาอิงฟ้าอันนู้นอ่ะมันไปถึงไหนแล้วคะ
ครับผม ก็ ทางนั้นได้ติดต่อมาแล้วได้ส่งจดหมายมาถึงน้องและถึงบริษัทผมผมก็ให้ทีมทนายส่งกลับไปในฐานะน้อง
ค่ะ
และในฐานะของบริษัทผมได้โต้แย้งในสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีความคืบหน้ามาทางผมนะครับผมก็แจ้งไปว่า โดยหลักพฤติกรรมและการกระทำที่อยู่ร่วมกันก็คือน้องผ่านการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมาแล้ว
ครับ
ถ้าสมมติจะแย้งสิทธิ์ต้องแย้งสิทธิ์ตั้งแต่มิสแกรนด์กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ก่อนมิสแกรนด์กรุงเทพน้องก็ได้ให้ทนายส่งหนังสือไปยกเลิกเกินสามสิบวันแล้วซึ่งตามกฎหมายเกินสามสิบวันก็ถือว่าเป็นการ
ครับ ก็ถือว่าเป็น
หายกันไปยอมรับกันไปโดยปริยายแต่ถ้าจะไม่ยอมรับเนี่ยมีสิทธิ์ได้ตั้งแต่การประกวดครั้งนั้นซึ่งนานมากหลายเดือนก่อนที่น้องจะเข้ากอง
ยอมรับ อืมครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแย้งไปว่ามันก็ไม่มีพันธะใดๆเกี่ยวข้อง
จดหมายนั้นที่ส่งมาในเชิงไหนครับพี่
ก็ในเชิงอ้างสิทธิ์หมายถึงถ้าเขาส่งมาก็คืออ้างสิทธิ์แล้วก็ บอกว่าเอ่อเราไม่มีสิทธิ์ใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเกิดทำอะไรผิดพลาดไปก็จะถึงที่สุดอะไรประมาณนั้นซึ่งก็เป็นเรื่องปกติผมเข้าใจได้ว่าเขาก็ต้องพยายามทำแบบนี้อยู่แล้ว
อ่า ครับ ครับ
นะครับแต่เราก็พยายามแย้งไปในข้อเท็จจริงซึ่งผมก็แย้งกลับไปโดยทนายแล้วก็มีการลงทะเบียนแต่ว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้า คิดว่าก็ไม่แน่ครับเร็วๆนี้เพราะว่าของพวกนี้ก็ทั้งสองฝ่ายก็ใช้ทนายเป็นที่ตั้งนะฮะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรายินดีที่จะยืนอยู่บนหลักการที่มัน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 เป็นพฤติกรรมที่บริสุทธิ์ใจนะครับแล้วน้องเนี่ยไปดีผมว่า ผู้ใหญ่หรือใครก็แล้วแต่ทุกคนที่เคยเกี่ยวข้องกับน้องน่าจะดีใจกับน้อง
ครับ
ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยกว่าจะมาเกิดได้ตอนนี้เขาไม่ได้เกิดเร็วนะฮะเขาเกิดอายุยี่สิบเจ็ด ซึ่งเสียเวลาไปเยอะเรามองกันสองมุมก็คือมุมที่เราทำให้น้องต้องเสียเวลาซึ่งถ้าเกิดน้องดังตั้งแต่อายุสิบเจ็ดป่านนี้น้องอาจจะแบบเป็นมหาเศรษฐีนีไปแล้วนะครับแล้วก็อาจจะช่วยคนอื่นได้เยอะเรามองกันสองมุมเพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกกังวลครับ
เอาจริงที่ข้างนะคะเขามีเรียกตัวเงินค่าเสียหาย
ไม่มีครับไม่มีครับยังไม่มีครับเพียงแค่บอกว่า บอกว่าให้หยุด นะฮะให้หยุดซึ่งมันหยุดไม่ได้ครับ
ครับ
มันหยุดไม่ได้เพราะงานมันต้องทำต่อนะฮะก็คือเอาเอาเป็นว่าก็ก็รับทราบหมดทุกอย่างที่เขียนมานะครับเป็นสำนวนของทนายความนะครับในการอ้างสิทธิ์และการปกป้องไม่ให้ใครใช้สิทธิ์
ครับ อ่า
นะครับส่วนทางเราก็ได้โต้แย้งโดยสุจริตก็คือว่าถ้าเกิดอ้างสิทธิ์จะต้องอ้างตั้งแต่ครั้งที่ผ่านมาอย่าเจาะจงเฉพาะมาถึงเราแล้วเนี่ยผ่านไปหกเดือนห้าเดือนหลังจากนั้นพอมาถึงเราพอเสร็จแล้วถึงมาอ้างที่เราเพราะฉะนั้นสิทธิ์อื่นที่มันตกหล่นระหว่างทางเท่ากับเป็นการยอมรับอยู่แล้วฮะ
ครับ
เอาจริงถ้าเกิดเขาเรียกมาเรายอมจ่าย
ไม่ครับก็ต้องคุยกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่จะต้องมาเรียกครับเพราะเรื่องปกตินะครับ
อืมใช่ ครับ
เพราะว่าโดยปกติแล้วผมว่า คือถ้าจะเอาสัญญามากางดูผมก็ยังไม่เคยเห็นสัญญา
อืม
จนทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเห็นสัญญานะฮะน้องก็ไม่เห็นผมก็ไม่เห็นทนายผมก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าสัญญาเป็นอย่างไรแล้วสัญญาเขียนไว้ว่าอย่างไรอันนี้ไม่ทราบจริงๆเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทางนั้นเนี่ย
ครับ
เอ่อเอาสัญญามาให้ดูหรือออกมาคุยก็ได้นะฮะแต่ก็ไม่ออกมาครับ
ครับ โอเค
ขอบคุณครับ